วันที่ 21 สิงหาคม 2568 เวลา 13 นาฬิกา เวลาที่สิงคโปร์เร็วกว่าประเทศไทยชั่วโมงหนึ่ง สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินไปโรงพยาบาลกวงไหว้ซิว ถนนเซรังกูล โรงพยาบาลนี้กลุ่มพ่อค้าชาวจีนกวางตุ้งตั้งขึ้น เพื่อให้บริการทางการแพทย์โดยไม่เสียค่าใช้จ่าย เมื่อปีค.ศ. 1910 หรือพ.ศ. 2453 เป็นองค์กรการกุศลด้านสาธารณสุขที่เก่าแก่ และมีบทบาทสำคัญแห่งหนึ่ง ปัจจุบันเป็นผู้ให้บริการดูแลระยะยาวชั้นนำของสิงคโปร์ ทำงานร่วมกับชุมชนอย่างเข้มแข็ง เน้นการดูแลระยะยาวในกลุ่มผู้ป่วย โดยเฉพาะผู้สูงวัย มีสถานพยาบาลหลัก2แห่งได้แก่ ที่นี่ซึ่งเป็นสาขาหลักบนถนนเซรังกูล รับผู้ป่วยได้กว่า 750 เตียง และศูนย์ดูแลผู้สูงวัยที่โปตงปาซี รับผู้ป่วยได้ 400 เตียง รวมพยาบาล นักกายภาพ ผู้ดูแลมืออาชีพกว่า 800 คน บริการฟื้นฟูสุขภาพ ทักษะชีวิตหลังเจ็บป่วย หรือหลังออกจากโรงพยาบาล และการส่งเสริมคุณภาพชีวิตอย่างครอบคลุมและต่อเนื่อง มีศูนย์บริการชุมชนและผู้สูงวัย 8 แห่งทั่วประเทศ คือศูนย์ฟื้นฟูสุขภาพ 2 แห่ง ศูนย์การแพทย์แผนจีน 2 แห่ง ศูนย์ดูแลชุมชนและผู้สูงวัย 4 แห่ง และสถาบันฝึกอบรมบุคลากรชุมชน เสริมสร้างทักษะและศักยภาพการดูแลสุขภาพผู้สูงวัย ให้แก่บุคลากรทางการแพทย์ เจ้าหน้าที่ และอาสาสมัครในระบบสาธารณสุข เป็นผู้นำด้านบริการดูแลผู้สูงอายุภายใต้แนวคิด การสูงวัยอย่างมีพลังและมีสุขภาวะ หรือ Active and Healthy Aging ในโรงพยาบาลกวงไหว้ซิว มีศูนย์ดูแลผู้สูงวัยแบบรายวัน Day Care เรื่องกิจวัตรประจำวันเช่น อาบน้ำ เปลี่ยนผ้าอ้อม อาหารกลางวันและของว่าง ทำกายภาพบำบัด ฟื้นฟูสมอง เช่น เกมฝึกความจำ มีศูนย์สูงวัยอย่างมีพลัง ให้ผู้สูงวัยเข้าร่วมกิจกรรมด้วยกัน มีปฏิสัมพันธ์กัน ไม่รู้สึกโดดเดี่ยว เช่น โยคะ ศิลปะและดนตรีบำบัด เกม ด้านสุขภาวะ มีระบบติดตามสุขภาพ และประเมินภาวะการรับรู้ เพื่อลดความเสี่ยงของภาวะสมองเสื่อม ส่งเสริม Aging in Place ใช้ชีวิตในบ้านได้อย่างปลอดภัย ลดภาระการดูแลของครอบครัว จัดทีมเจ้าหน้าที่ดูแลถึงบ้าน ให้คำปรึกษา ทำกายภาพบำบัด และสุขภาพจิต ทีมเจ้าหน้าที่จะประเมินความต้องการเฉพาะของแต่ละราย และวางแผนการดูแลอย่างใกล้ชิดร่วมกับครอบครัว มีศูนย์แพทย์แผนจีน รักษาผสมผสาน นวดบำบัดด้วยสมุนไพรจีน ฝังเข็ม และให้คำปรึกษาเชิงสุขภาพแบบองค์รวม ได้รับความนิยมในกลุ่มผู้สูงวัยมาก เป็นทางเลือกเสริม การดูแลผู้สูงอายุและชุมชนของประเทศสิงคโปร์มีความก้าวหน้า ในอดีตผู้สูงอายุส่วนใหญ่อาศัยอยู่กับลูกหลาน พึ่งพาครอบครัวเป็นหลัก บ้านพักคนชราหรือคลินิกชุมชน มักเป็นงานขององค์กรการกุศล บริการมีจำกัด ไม่ครอบคลุมทั่วประเทศ หน่วยงานต่างๆทำงานแยกกัน เช่น โรงพยาบาล หน่วยงานสังคมสงเคราะห์ กลุ่มชุมชน ผู้สูงอายุที่ออกจากโรงพยาบาลมักหลุดจากระบบ เพราะไม่มีการติดตามในชุมชน แต่ปัจจุบันการพัฒนาและการดูแลผู้สูงอายุเป็นนโยบายระดับชาติ รัฐบาลกำหนดเป็นนโยบายหลัก เช่น แผนปฏิบัติการเพื่อการสูงวัย ผู้สูงอายุมีสุขภาพดีขึ้น โครงการ Aging in Home และเครือข่ายชุมชนผู้สูงอายุ Community Networks for Seniors บูรณาการระบบสุขภาพกับการดูแลสังคม ประสานการดูแลผู้สูงอายุในทุกระดับ พัฒนาระบบดูแลพื้นที่แบบองค์รวม และนำเทคโนโลยีและแอปสุขภาพและการดูแล เช่น Healthy 365 Health Hub มาใช้ ล้วนเป็นการวางแผนระยะยาวและทำต่อเนื่องของรัฐบาล ที่สำคัญมองการดูแลสุขภาพและการดูแลสังคม เป็นการลงทุนไม่ใช่ค่าใช้จ่าย จากนั้นเสด็จพระราชดำเนินไปศูนย์วัฒนธรรมจีนสิงคโปร์ เป็นสถาบันทางวัฒนธรรมที่สำคัญ ช่วยส่งเสริมและพัฒนาวัฒนธรรมจีนท้องถิ่นที่เป็นเอกลักษณ์ของสิงคโปร์ เปิดเมื่อปี 2560 เป็นความร่วมมือของรัฐบาลสิงคโปร์กับสมาพันธ์สังคมจีนแห่งสิงคโปร์ เพื่อใช้เป็นเวทีสาธารณะสำหรับการจัดกิจกรรมด้านศิลปวัฒนธรรม ด้วยวิสัยทัศน์การสร้างวัฒนธรรมจีนสิงคโปร์ที่เปี่ยมด้วยชีวิตชีวาอย่างรากฐานในสังคมพหุเชื้อชาติที่แน่นแฟ้น และการหล่อหลอมวัฒนธรรมจีนสิงคโปร์และเสริมสร้างความกลมกลืนทางสังคม เป็นกลไกเชิงรุกสร้างความเข้าใจส่งเสริมการอยู่ร่วมกันอย่างสันติในสังคมที่มีความหลากหลายทางวัฒนธรรมของสิงคโปร์ กิจกรรมของศูนย์ผสมผสานวัฒนธรรมดั้งเดิมเข้ากับนวัตกรรมร่วมสมัยนำเทคโนโลยีสื่อดิจิทัลดึงดูดคนทุกเพศวัยให้เข้ามามีส่วนร่วมได้อย่างลึกซึ้งทันสมัย นิทรรศการที่เป็นหัวใจสำคัญของศูนย์ คือนิทรรศการถาวรสิงคโปร์เหรินให้ความรู้กับคำถามที่ว่าการเป็นคนจีนสิงคโปร์หมายถึงอะไร ครอบคลุมเรื่องการสร้างและนิยามอัตลักษณ์ทางวัฒนธรรมที่เฉพาะเจาะจงของชาวจีนในสิงคโปร์ อาทิ อาหาร ภาษา ความเชื่อ และเทศกาลสำคัญต่างๆ นิทรรศการนี้สะท้อนวิวัฒนาการของวัฒนธรรมจีนท้องถิ่น ตั้งแต่การผสมผสานเข้ากับวิถีชีวิตประจำวันของชาวสิงคโปร์ ไปจนถึงการเป็นวัฒนธรรมที่รู้จักและยอมรับในระดับสากล What Makes Us Us แสดงปัจจัยทางภูมิศาสตร์ เศรษฐกิจ และการเมืองที่มีอิทธิพลต่อการสร้างอัตลักษณ์ของชาวจีนสิงคโปร์ Beyond Generations บอกเล่ารากฐานของวัฒนธรรมจีนที่สืบทอดกันมาหลายศตวรรษ ค่านิยมและเทศกาลต่างๆ ที่ได้รับอิทธิพลจากลัทธิขงจื๊อ ลัทธิเต๋า และพุทธศาสนา When Cultures Meet เรื่องราวของผู้อพยพยุคแรกเริ่มที่มีปฏิสัมพันธ์กับกลุ่มชาติพันธุ์ที่มีความหลากหลาย มีอิทธิพลต่อการสร้างอัตลักษณ์ทางวัฒนธรรมจีนสิงคโปร์ Made in Singapore สะท้อนความคิดสร้างสรรค์ของชาวจีนสิงคโปร์จากสังคมพหุวัฒนธรรมในด้านศิลปะ อาหาร วัฒนธรรม และแนวคิดร่วมสมัย และ Making Our Mark นำเสนอวัฒนธรรมจีนสิงคโปร์ที่มีอิทธิพลในระดับโลก ผู้เข้าชมสามารถกดเลือกตอบคำถาม หรือทำแบบสำรวจผ่านจอสัมผัส เพื่อสำรวจว่าคุณเป็นสิงคโปร์เหรินแบบไหน เช่น แบบทดสอบพฤติกรรมในชีวิตประจำวัน รสนิยมการกิน ภาษา หรือค่านิยม ทั้งหมดเชื่อมโยงกับอัตลักษณ์ของคนจีนสิงคโปร์ทำให้ผู้เข้าชมสะท้อนตัวตน และเข้าใจว่าความเป็นคนจีนสิงคโปร์มีความหลากหลาย ไม่ได้จำกัดอยู่ที่เชื้อชาติหรือภาษาเพียงอย่างเดียว อีกนิทรรศการคือ SG You Got Mail แสดงผลงานของสมาชิกเซียวเทา จัดระหว่างวันที่ 18 กรกฎาคม ถึง 24 สิงหาคมนี้ เล่าประวัติศาสตร์สิงคโปร์ ผ่านศิลปะการแกะสลักตราประทับจีน การเขียนพู่กันจีน และงานจิตรกรรมเซียวเทา ถ่ายทอดผ่านจดหมายจากใจที่เขียนด้วยลายมือจำนวน 60 ฉบับ เฉลิมฉลอง 60 ปีสิงคโปร์ เป็นสัญลักษณ์ของแต่ละปี สะท้อนความทรงจำ ความหวังและอารมณ์ ของผู้คนตลอด 6 ทศวรรษที่ผ่านมา ถ้อยคำความรู้สึก คำอวยพรให้กับชาติ และความทรงจำส่วนบุคคล บอร์ดนิทรรศการถูกเรียงซ้อนคล้ายไปรษณียบัตร ซองจดหมายทุกฉบับสื่อผ่านงานศิลปะจีน ให้ความอบอุ่นของการเขียนด้วยมือ และกระตุ้นให้ผู้ชมกลับมาใช้ศิลปะการเขียนจดหมายอีกครั้ง เป็นการอนุรักษ์ศิลปะจีนและร่วมสมัยของชาวสิงคโปร์ให้เข้าถึงคนรุ่นใหม่ เชื่อมโยงความสัมพันธ์ในครอบครัว